สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องไฟฟ้ากระแสสลับนะคะ ไฟฟ้ากระแสสลับนะคะ เกิดจากการหมุนขดลวดตัดสนามแม่เหล็กทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำ เรียกแหล่งกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับนี้ว่าไดนาโม หรือเครื่องกำเนิดไฟฟ้าค่ะ การต่อวงจรไฟฟ้ากระแสสลับ นอกจากจะต่อกับตัวต้านทาน R แล้วยังต่อกับตัวเก็บประจุ C และตัวเหนี่ยวนำ L อีกด้วย จะเห็นว่าไฟฟ้ากระแสสลับนะคะ มีบทบาทในชีวิตประจำวันเรามาก เพราะว่าใช้เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านค่ะ เป็นส่วนใหญ่
ค่ะ ต่อไปเป็นการอธิบายเกี่ยวกับไฟฟ้ากระแสสลับและความต่างศักย์ไฟฟ้า จากการหมุนขดลวด พี คิว อาร์ เอส ตัดสนามแม่เหล็ก B ในทิศทวนเข็มนาฬิกา จะเกิดแรงกระทำกับอิเล็กตรอนอิสระในขดลวด ทำให้เกิดการผ่านของอิเล็กตรอนและเกิดกระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำในทิศตรงข้ามกัน ดังนั้นลวด พี คิว อาร์ เอส จึงเป็นแหล่งจ่ายไฟฟ้าเรียกว่าเครื่องกำเนิดไฟฟ้า โดยทิศการผ่านของกระแสไฟฟ้าจะผ่านกลับไปมาทุกๆหมุนครึ่งรอบ โดยมีวงแหวน A และ B เป็นตัวทำให้ทิศทางการผ่านของกระแสไฟฟ้าเปลี่ยนไป
ค่ะ ส่วนค่ายังผลนะคะ คือค่าเฉลี่ยของแรงเคลื่อนไฟฟ้ากระแสสลับ โดยพิจารณาว่าเป็นแรงเคลื่อนไฟฟ้ากระแสตรง ที่ให้กำลังเฉลี่ยเท่ากับกำลังเฉลี่ยของแรงเคลื่อนไฟฟ้ากระแสสลับ ค่ายังผลมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า ค่ารากที่สองของกำลังสองเฉลี่ยค่ะ เป็นค่าที่วัดได้จากมิเตอร์ ความสัมพันธ์ระหว่างค่ายังผลกับค่าสูงสุดเป็นไปดังสมการนี้ค่ะ
ต่อไปนี้เราจะมาดูโจทย์ตัวอย่างกันนะคะ โจทย์ตัวอย่าง ไฟฟ้ากระแสสลับในประเทศไทย มีความต่างศักย์ไฟฟ้าอยู่ระหว่าง สามร้อยสามสิบเอ็ด โวลต์ และลบสามร้อยสามสิบเอ็ด โวลต์ กระแสบวก เจ็ดจุดศูนย์เจ็ด และลบ เจ็ดจุดศูนย์เจ็ด แอมแปร์ จะมีค่าเฉลี่ยความต่างศักย์และกระแสไฟฟ้าเท่าไร วิธีทำนะคะ โจทย์กำหนดมาว่า V max เท่ากับ สามร้อยสิบเอ็ด การหา V R M S จะหาจากสูตร V R M S เท่ากับ V max ส่วน รูท สอง ค่ะ นำ สามร้อยสิบเอ็ด นะคะ มาใส่ตรงนี้ แล้วหารด้วย รูท สอง จะได้คำตอบเป็น สองร้อยสิบเก้าจุดเก้า ค่ะ แค่นี้ก็ได้ V R M S ที่โจทย์ต้องการแล้วค่ะ ค่ะ ส่วนการหา ไอ อาร์ เอ็ม เอส นะคะ โจทย์กำหนดมาว่า I max บวก เจ็ดจุดศูนย์เจ็ด แอมแปร์ค่ะ จากสูตร ไอ อาร์ เอ็ม เอส เท่ากับ I max ส่วน รูท สอง ค่ะ นำ เจ็ดจุดศูนย์เจ็ด ซึ่งเป็น I max นะคะ มาแทนค่าส่วนที่เป็น I max ค่ะ แล้วหารด้วย รูท สอง จะได้คำตอบเป็น ห้า แอมแปร์ค่ะ แค่นี้ก็ได้คำตอบตามที่โจทย์ต้องการแล้วค่ะ
เห็นไหมล่ะคะว่าไฟฟ้ากระแสสลับก็ไม่ได้ยากอย่างที่ทุกคนคิดนะคะ วันนี้กลุ่มดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะนำความรู้ที่ฉันได้นำเสนอไปไปประยุกต์ใช้ไม่มากก็น้อยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ